สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 และในขณะนี้ช่องพี่หลวงขี้เล่าได้ย้ายช่องใหม่ โดยในหัวทุกท่านสามารถพิมพ์ค้นหาได้ในช่อง YouTube ว่าพี่หลวงขี้เล่าช่องใหม่ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเล่าให้ในหัวทุกคนได้ฟังกันนั้น มีชื่อเรื่องว่านั่งห้างในคืนป่าหลอน เสียงพูดคุยพร้อมกับเสียงหัวเราะของคนหนุ่มสองคน เดินมาจากทางหลังป่าใหญ่ เนื่องจากพวกเขาทั้งสอง ได้เข้าไปยิงสัตว์มาในตอนเช้า โดยสิ่งที่พวกเขาหามกลับมาด้วยนั่นก็คือกวางตัวหนึ่ง ที่มีรอยกระสุนตัดเข้าที่ลำคอ ในเส้นทางเข้าหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยน้ำที่ขังเป็นแอ่งๆเนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูฝน ทันทีที่พวกเขาสองคนได้เข้ามาถึงหมู่บ้าน ก็ได้นั่งลงที่แคร่หน้าบ้านของไอ้ตุ หนึ่งในคนที่หามกวางมาได้ ไอ้ตุจัดการแล่เนื้อกวางและเขาของมัน เพื่อที่จะนำไปกินและขาย ซึ่งในรุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ไอ้ครูก็จะชวนไอ้ตุเข้าป่าไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้กวางมาเพิ่มอีกสักตัวสองตัว มันทั้งสองสนทนากันอยู่สักพักใหญ่ อีกทั้งยังนั่งดื่มเหล้าเพื่อเป็นการฉลอง บริเวณรอบๆข้างเต็มไปด้วยความเงียบสงบ เพราะว่าที่ตั้งของบ้าน ห่างออกมาจากตัวหมู่บ้านพอสมควร ก็เลยไม่ค่อยได้มีเสียงใครมารบกวนมากนัก หลังจากที่จบการสนทนาในวงเล่า พวกมันทั้งสองคนก็กลับเข้าไปนอน โดยที่ไอ้ขูได้เดินผล่าออกไปกลับบ้านของมัน ที่ห่างออกไปทางด้านซ้ายมือ ในช่วงเวลานี้ก็ใกล้ที่จะพลบค่ำเต็มที ไอ้ตุก็ได้เข้าบ้านขึ้นนอน เพื่อรอตอนเช้าที่จะมาถึง ไอ้ตุนอนคิดเรื่องราวต่างๆนานาที่จะได้ไปล่าสัตว์ แต่ทว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ผุดขึ้นมาในหัวของไอ้ตุ นั่นก็คือบริเวณผืนป่าเขาดินดำ ที่คิดได้ว่าถ้าไปบริเวณนั้น ก็คงจะได้สัตว์มาอย่างแน่นอน เพราะว่าไอ้ตุนั้นเคยไปมาแค่ครั้งเดียวเมื่อ3 ปีก่อน ช่วงนั้นเขาเข้าไปกับลุงและพ่อของเขา หลังจากที่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยไอ้ตุก็หลับลง เสียงนกกระปูดร้องขึ้นมาในยามเช้า เป็นสัญญาณว่าเช้าวันใหม่ได้ย่างกลายเข้ามาแล้ว แสงแดดสาดส่องเข้ามากระทบใบหน้าของไอ้ตุ จากช่องของบานหน้าต่างไม้ ไอ้ตุลุกขึ้นมาเตรียมตัวจนเสร็จ แล้วลงมาจากบ้าน ส่วนไอ้คูณนั้นก็ได้มายืนรออยู่แล้ว มันทั้งสองก็ต่างพากันเดินมุ่งหน้าเข้าแนวป่า ที่มีเสียงนกกางเขนดองร้องกันทั่วทั้งบริเวณรอบข้าง ทันทีที่พวกเขาเข้ามาถึง บรรยากาศในป่าแห่งนี้ก็ผิดแปลกกับบรรยากาศข้างนอกเป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าหลุดออกมาจากโลกภายนอก ซึ่งนี่ก็เป็นความรู้สึกที่ได้สัมผัส ทำให้นึกถึงสมัยก่อนที่เข้าป่าล่าสัตว์กับเพื่อนๆสองเพื่อนพลานไอตุและไอคูนต่างพากันเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่พวกมันได้วางแผนเอาไว้ในหัว เพราะเคยเข้ามาหาของป่าและล่าสัตว์ที่นี่อยู่บ่อยครั้ง เสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้ดังกรอบแกรบ อีกทั้งยังมีสัตว์เล็กๆพวกกิ้งกือและตะขาบ ตัวเล็กๆน้อยๆไต่ยั่วเยะกันเต็มไปหมด แต่ในป่าใหญ่ก็ไม่ใช่เล็กขนาดเท่าไม้จิ้มฟัน ทั้งสองคนยังคงมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ โดยบริเวณรอบๆข้างมีแต่ต้นไม้ใหญ่ ขึ้นสูงตระหง่านชี้ฟ้าเรียงรายกันเป็นทอดๆ บางต้นก็โอนเอ็นด้วยสายลมที่กรรโชกแรง กอไผ่ด้านหน้าของพวกเขานั้นส่งเสียงกระทบดังเอียดอาด ทันทีที่พวกเขาทั้งสองคนผ่านกอไผ่ใหญ่ มาถึงบริเวณตีนเขาด้านหน้า ซึ่งมันเป็นจุดที่ข้ามไปยังเขตป่าดินดำ ทั้งสองออกมุ่งหน้าขึ้นเขา โดยมีต้นไม้และโขดหิน ที่พอให้เขาจับปีนป่ายขึ้นไปบนภูเขาได้ หลังจากที่ทุลักทุเลขึ้นมาได้ มองไปไกลๆก็เห็นภูเขาเรียงรายกันเป็นทอดๆล้อมรอบทั่วทั้งบริเวณ พวกเขาทั้งสองมุ่งหน้าลงเขาอย่างทันที จับต้นไม้ที่บริเวณใกล้ตัวเป็นที่ยึด หลังจากที่ลงมาได้ พวกเขาก็มุ่งหน้าเข้าสู่แนวป่า เดินหน้าต่อไปเข้าสู่ดงป่าใหญ่ ที่เรียกกันว่าเขตป่าดินดำ ทันทีที่ทั้งสองย่างกลายเข้ามาถึง ก็สัมผัสได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ และธรรมชาติที่เติบโตโดยไร้การรบกวน อีกทั้งบนต้นไม้ใหญ่ด้านหน้าก็มีรังผึ้งที่ใหญ่พอๆกับกะละมังใบใหญ่เลยทีเดียว ทันทีที่พวกเขาทั้งสองคนเดินผ่านไป ก็เป็นอันต้องเสียวสันหลังกันบ้างล่ะ พวกเขายังคงเดินต่อไปท่ามกลางบริเวณป่าใหญ่ ที่มีต้นไม้ขึ้นสูงตระหง่าน อีกทั้งยังมีเสียงนกกาเหว่า ร้องสะท้อนมาจากป่าไกลๆ เวลาเข้าสู่ช่วงบ่ายคลอย พวกเขาก็ได้จัดการนั่งพักกัน แล้วก็ช่วยกันก่อกองไฟขึ้นมา เพื่อจัดการย่างกระต่ายป่าที่ไอ้คูหามาได้ หลังจากที่พวกเขาอิ่มท้องกันแล้ว ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่กันต่อไป เพื่อที่จะไปขัดหางที่บริเวณป่าเบื้องหน้า จนได้มาเจอกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีลำต้นสวยงาม และทำเลตรงนี้มันก็ช่างดี พวกเขาตัดสินใจขัดห้างกว่าจะเสร็จก็ใกล้เย็นเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็ไต่ขึ้นไปนั่งบนห้าง ได้แต่รอเวลาที่สัตว์จะผ่านเข้ามา จนเวลาจวบเข้ามาถึงยามเย็น พวกเขาทั้งสองคนก็ต่างกันช่วยส่งสัตว์ จนนั่งมาเกือบชั่วโมง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านล่าง ทันทีที่ไอ้คูส่งไฟฉายไป ก็ปรากฏกวางดาวตัวหนึ่ง กำลังเดินผ่านเข้ามา ไอ้ตุ๊ไม่รอช้ายิงเข้าไปอย่างทันที เสียงปืนดังขึ้นสนั่นทั่วทั้งบริเวณป่า ผลปรากฏว่ากวางดาวตัวนั้นล้มลงอย่างทันที ไอ้คูและตุ๊มองหน้ากันพร้อมกับยิ้มขึ้น ต่างคนต่างคิดว่าได้ของดีเข้าแล้ว พวกมันทั้งสองก็ได้นั่งรอต่อไป ท่ามกลางความเงียบสงัด จนกระทั่งได้ยินเสียงอะไรบางอย่างร้องมาแต่ไกลๆ แต่นั่นมันดูเหมือนว่าไม่ใช่จะมีแค่ตัวเดียว คาดเดาว่าน่าจะมีเป็นสิบสิบตัวเลยล่ะ ทั้งสองคนคิดว่าน่าจะเป็นฝูงลิงฝูงค่างซะมากกว่า แต่นั่น มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเขาถึงกับต้องประหลาดใจ นั่นก็คือมีลมกรรโชกแรงพัดผ่านเข้ามา ต้นไม้ไหวเอ็นลู่ลม พร้อมกับมีเสียงวีดวิวดังขึ้นทั่วทั้งป่า อีกทั้งยังมีเสียงของลิงค่างร้องกันระงม เหมือนกับว่าพวกมันจะมุ่งหน้ามาทางพวกเขา คราวนี้พวกเขาทั้งสองคนเริ่มมีอาการสั่นกลัว พร้อมกับหันหลังชนกัน ประทับปืนไว้ในมือแน่น พร้อมเปิดไฟฉายทั้งสองอัน สาดส่องไปมาทั่วทั้งบริเวณ จนกระทั่งแสงไฟฉายของไอ้คูณไปกระทบเข้ากับในตาของตัวอะไรบางอย่าง สะท้อนวับวับเวมเวม แล้วมันก็กำลังแยกเขี้ยวสีขาว ร่างกายคล้ายกับคนแก่ๆผมยาว กำลังจ้องมองมาที่พวกเขา ทั้งสองคนตกตะลึงเป็นอย่างมาก ไอ้คูไม่รอช้ารีบลั่นไกใส่อย่างทันที ลิงค่างตัวนั้นร่วงหล่นลงมา แต่ทว่ามันกลับปีนขึ้นมาบนต้นไม้ใหม่ พร้อมกับส่งเสียงร้องที่น่าสะพรึงกลัว แต่นั้นก็มีเสียงแบบเดียวกันมาอีกทั่วทั้งสารทิศ จนทำให้พวกเขาแทบสติแตก ไฟฉายสองอันผลัดกันส่องไปส่องมาทั่วทั้งบริเวณ ปรากฏว่ามีนัยน์ตาสีแดงๆอยู่รอบๆป่าเต็มไปหมด ทั้งสองคนลั่นปืนเข้าใส่ เสียงปืนดังขึ้นสะท้อนทั่วทั้งบริเวณ มีเสียงของพวกลิงค่างร้องดังขึ้นกว่าเดิม ดูเหมือนพวกมันกำลังโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก พวกมันได้มุ่งหน้ามาพวกเขาอย่างทันที อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสองจะสู้จนหลังชนฝา ยิงประทะกับพวกมันเรื่อยๆ เสียงหล่นดังตุ๊บดังขึ้นหลายๆครั้ง ทุกครั้งที่พวกมันหล่นลงมา ก็กลับขึ้นไปใหม่ เป็นแบบนี้ซ้ำๆเกือบจะทั้งคืน ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนคิดว่าคงจะต้านมันไม่ไหว ถ้าถึงตอนนั้นกระสุนคงจะหมด และมันก็ไม่เพียงพอที่จะรับมือกับพวกมันได้เลย อาการขวัญผวาได้เกิดขึ้นในใจของพวกเขา แทบที่จะร้องไห้ออกมา เสียงของพวกลิงค่างยังคงร้องขึ้นตลอดเวลา ดังสะท้อนทั่วทั้งบริเวณป่า และมันก็ดูเหมือนว่าไม่มีท่าทีที่จะถอยหนีไปเลย ตรงข้ามกับที่ว่าพวกมันกำลังมุ่งหน้าเข้าใส่พวกเขามาเรื่อยๆ เสียงปืนดังขึ้นทั่วทั้งบริเวณสลับไปมา ส่วนสายลมที่กรรโชกแรงก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ต้นไม้เอ็นไหวไปมาลู่ลม จนแทบที่จะหักโค่นลงมาให้ได้ เหมือนกับว่ามีมือขนาดใหญ่ มาจับต้นไม้ให้สั่นไหวไปมา พวกเขาสู้แบบนี้จนกระทั่งมือชาและเหน็บกิน เพราะว่ากำปืนและใส่กระสุนตลอดเวลา ขาของพวกเขาก็เริ่มมีอาการเหน็บชาเช่นกัน ซึ่งนานเท่าใดก็ไม่ทราบได้ รู้เพียงแต่ว่าณตอนนี้อยากจะหลุดพ้นออกมาจากเหตุการณ์นี้เสียที จนกระทั่งพวกเขาก็วางปืนลง กระสุนที่เหลืออยู่ก็มีเพียงแค่ไม่กี่นัด และแล้วก็มีลิงค่างตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาใส่พวกเขาอีก ไอ้ขู่ก็รีบยิงปืนสวนไปอย่างทันควัน ลิงค่างตัวนั้นเสียหลักหล่นลงกลางอากาศ เสียงดังตุ๊บตกอยู่บริเวณพื้นด้านล่าง พร้อมกับปีนต้นไม้ขึ้นมาใหม่ เมื่อพวกเขาเห็นแบบนั้นก็แทบที่จะถอดใจ พวกเขาก้มดูกระสุนที่เหลือ พร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ซึ่งในตอนนั้น มันก็ยังมีพวกลิงค่างที่จ้องมองมายังพวกเขาอีก กระโจนเข้ามาใส่ ส่วนไอ้ตุก็ลั่นไกยัดใส่เข้าไปอีก เสียงตุ๊บดังขึ้นมา ทำให้รู้ว่าพวกมันหล่นลงสู่พื้นดิน จนเวลาผ่านไปแล้วผ่านไปเล่า เริ่มมีแสงอาทิตย์จากพระอาทิตย์ขึ้นจากหลังภูเขา ส่องแสงสีทองอ่อนๆเข้ามา จนเป็นเหตุให้พวกลิงค่างพวกนั้น กำลังโหนต้นไม้กลับเข้าไปในแนวป่าพร้อมกับส่งเสียงร้อง บางตัวก็ได้วิ่งหนีไปตามพื้นดิน ซึ่งมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่มองมาที่พวกเขา พร้อมกับที่แยกเขี้ยวแล้วหันหลังวิ่งหายเข้าไปในแนวป่า หล่าลับเข้าไปในดงดิบ พวกเขาทั้งสองได้ถอนหายใจขึ้นมาด้วยความโล่งใจและก็มองหน้ากัน พร้อมกับยิ้มขึ้นมา แล้วก็รีบปีนลงมาจากห้าง มุ่งหน้ากลับบ้านท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังสาดส่องตามหลังพวกเขามา เสียงนกในยามเช้าร้องระงมไปทั่วทั้งป่า อีกทั้งยังมีเสียงของพวกลิงคาง ที่ร้องสะท้อนดังมาแต่ไกลๆ ทั้งสองคนรีบจ้ำฝีเท้ากลับเข้าสู่หมู่บ้าน โดยที่ไม่สนใจกวางที่ยิงได้แม้แต่น้อย สนใจที่จะเอาชีวิตตัวเองให้รอดออกจากป่านี้ให้ได้ก็แล้วกัน ซึ่งนี่แหละครับ มันก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห้างคืนป่าหลอน ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่า สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ